อ่า สวัสดีครับผม อ่า สวัสดีครับ มีใครมายังเอ่ย อ่า สวัสดีครับ อ่า น่าจะไลฟ์แล้วนะ มีใครมายังครับ โอ้ย อืม มีคนดูหนึ่งคนครับผม อ่า ได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่าครับ อ่า เสียงเพลงพอดีหรือเปล่า อ่า ฮัลโหล ถ้าดังไปหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวนะดูคอมเมนต์ตรงไหนวะ ดูคอมเมนต์ตรงไหนเอ่ย ไม่เคยใช้ แอปนี้ผมไม่เคยใช้นะ เพิ่งมาเคย เพิ่งมาใช้ครั้งแรก ดูตรงไหนวะ อืม stop stop อันนี้แหละ โอเค เปิดเพลงไหม เพลงเปิดไม่ได้ อ้าว ชิปละ อ้าว เอาปาล์มเหรอ อืม ปาล์มเอ้ย ปาล์ม อ๋อครับ เอฟ ซี ปอน เอฟ ซี ปอนเนี่ยนะ เออ อยากจะเปิดเพลงอ่ะ เปิดเพลงได้ไหม มันดูคอมเมนต์ตรงไหน คอมเมนต์ดูตรงไหนวะ ดูคอมเมนต์ตรงไหนวะ ไม่แบบอยากจะเปิดเพลงไปด้วย เพื่อสร้างบรรยากาศ อ้าว เพลงหายเลย เพลงผมหาย ว่าไม่เป็นไร อ่านคอมเมนต์ก็ได้ ก็วันนี้นะครับ จะมาชี้แจงเรื่อง เรื่องช่องนะครับ นะ ว่าจะเอายังไงดีนะครับ เฮ้ย เอาดิ ไอ้ปลามึงใหญ่หยาบดิเฮ้ย เออ ไปเสียง เสียงชัดปะ ครับ ดีจ้าครับผม สวัสดีครับ แม่ครับ เกมเมอร์ครับผม เสียงดังฟังชัดหรือเปล่า อ๋อ ถ้าเกิดเติม True Wallet ต้องรออีกสองวันอ่ะ ครับ ได้ครับ ไม่รีบครับผมนะครับ อยากจะเปิดเพลงเพื่อสร้างบรรยากาศเหลือเกิน แต่เปิดไม่ได้ ก็ จะมาบอกว่าผมจะไป ลงคลิปในแฟนเพจนะผมนะครับ แต่ไม่รู้ดิว่า จะได้ลงหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังลงอยู่นะกำลังลงอยู่ ไม่ไปเรียน อ๋อ วันนี้ไปวัด ไปเอาเงินมาครับผม ไปวัดครับผม ครับ <laughs> เชิบพังมึงพิมพ์ดีๆดิ อย่าเอาแบบคำหยาบดิ เออ เดี๋ยวแบนเลย นี่ ไปวัดมาครับผม ไปวัดมาครับ ไปทำบุญนะครับ อืม ไปทำบุญมา เออ แล้ววันนี้ได้เรียนอะไรเปล่าวะ เอ้ย เดี๋ยวดิ <laughs> เข้าเรื่องดิ เออ จะไป เพราะว่าผมจะไปลงอ่า คลิปใน ในแฟนเพจนะครับผมนะ อ่า ทำไมคนดูน้อยจัง เปิดเพลง ไม่เปิดเพลง เปิดเพลง เพลงไม่มาวะ เพลง ฮัลโหล หาย ถ้ากดออก stream หลุดไหมเนี่ย เอ้ย เพลงครับ เพลง ช่างมันครับ เรื่องเพลงก็ช่างมันไป เป็นไงนะครับ มาอ่านคอมเมนต์ต่อ เน็ตกากครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าเกิดผมไปลงคลิปในแฟนเพจ พวกคุณจะไปดูไหม อ้าว คนลด คนลดแล้ว what what the ทำไมคนดูน้อยจัง อืม อืม เดี๋ยวนะ เปิดเพลงไม่ได้ อ่า ทำไมเปิดเพลงไม่ได้วะ โอ้ ไม่นะ ไม่นะ เอ่อ เดี๋ยวมานะครับผม ไป ทำอะไรเล็กๆน้อยๆก่อน โอเค เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวไปเอานี่ก่อน ใครอยากจะทราบอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาครับผม แป๊บนึงครับ โอเคครับ มาแล้วครับ ใคร ใครทักได้มาเอ่ย โอเคครับ มาแล้วครับผม อันนี้อะไรอ่ะ เอาเผื่อไปเปิดเฉย อ่า สวัสดีครับ ไปเอานี่มาครับผม ไปเปลี่ยนเมาส์ เป็นไงครับ <coughs> หาเพลงก่อน โอเค เจอแล้ว เดี๋ยวนะ เน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะผม โอเค โอเค เรียบร้อย ก็ stream เล่นครับผมนะครับ คือว่างครับผมไม่มีอะไรทำครับ เลยมา stream ครับผม อ่า อ่า ขออภัยครับผมนะครับ ขออภัย เดี๋ยวจะปิด ปิดเสียงไว้ โอเคครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ อะไรวะ เอาออกไม่ได้ด้วย เอาได้แล้ว เสียงดังไปเปล่าวะ อ้าว ลดตรงไหนวะเนี่ย ลดเสียงตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ใครทักอะไรเนี่ย โอ้ ฮัลโหล อ่า เดี๋ยวนะ ขอดู เดี๋ยวนะ ผมขอดูนี่ก่อน ดูคอมเมนต์ <coughs> โอเค ได้ละ อ่า เฮ้ย มัน เอามันหกโมงแล้วเหรอ เฮ้ย ลืมเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ เดี๋ยว stream นี้ขอหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวก่อน ต้องไปช่วย อ่า ยายช่วยแม่ทำข้าวไปหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา อ่า นี่นะ อ่า ปิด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  นี่นะ เดี๋ยวผมขอนี่ก่อน แล้วมันทักอะไรมารัวๆเลยวะเนี่ย โอเคครับ ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ stream อีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ อยากจะ stream อยู่นะ ตอนดึกๆนะครับ ตอนดึกน่าจะได้ stream นะ น่าจะประมาณ น่าจะประมาณตอน อ่า เดี๋ยวนะ ขอดูเวลาก่อน ถ้าจำไม่ผิดต้อง อ่า ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งมั้ง ถ้าจะ stream ต่อก็น่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับผม อ่า ประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณสองทุ่มขึ้นไปนะครับ อาจจะได้ stream อีกนะครับผม โอเคครับ ก็ โอเคครับ ไป เดี๋ยวไปแล้วครับผมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู stream นี้นะครับผม กะว่าจะมาชี้แจงเรื่องช่องนะครับ แต่ก็ไม่มีใครเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตอนหน้าแล้วกัน มีคนดูสามคนละ อ่าโอเคครับไปแล้วครับผมนะครับ อ่าสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับ